สตูลเร่งประชาสัมพันธ์เชิญชวนชิม แตงโมริมทะเลแหลมสน ที่หวานฉ่ำกรอบ หน้าสวนขายเพียงกิโลกรัมละ สิบถึงสิบสอง บาท หลังว่างเว้นจากการออกเรือประมงและทำนาข้าว ชาวบ้านริมทะเลหมู่ที่ สาม ตำบลแหลมสน อำเภอละงู จังหวัดสตูล จะลงมือปลูกแตงโมพันธุ์เมย่าและพันธุ์โบอิง ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมของตลาด และเหมาะสมกับการปลูกในพื้นที่ เนื่องจากที่นี่มีสภาพเป็นดินทรายน้ำไม่ขัง มีความเป็นกรดและด่าง มีแคลเซียมจากเปลือกหอย จึงทำให้แตงโมแหลมสนมีความหวาน กรอบ อร่อย และขึ้นชื่อมาอย่างยาวนาน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนแตงโมริมทะเลที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะ ที่สวนแห่งนี้นะคะมีสายพันธุ์เมย่าแล้วก็สายพันธุ์โบอิงเราไปดูกันนะคะว่าแตงโมที่นี่จะรสชาติเป็นยังไง แล้วเกษตรกรจะมีวิธีในการปลูกแตงโมในช่วงหน้าแล้งนี้ยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ตามมาเลย
แตงโมแหลมสนจะปลูกปีละสองครั้งบนพื้นที่ สองร้อย ไร่ มีเกษตรกรปลูกมากถึง หกสิบ ราย โดยภายใน หกสิบ วัน ที่นี่จะเต็มไปด้วยแตงโม เฉลี่ยผลผลิต สองจุดห้า ตันต่อไร่ สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกร สามหมื่น บาทต่อไร่ จากราคาที่จำหน่ายหน้าสวน สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม นายวัชระติ้งโยบ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เกษตรกรหมอดินอาสาปลูกแตงโมแหลมสนบอกว่า ในช่วงแล้งเกษตรกรจะปลูกในระบบน้ำตื้น และระบบน้ำหยดที่ให้ปุ๋ยไปพร้อมกับการปล่อยน้ำรดสวนแตงโม เป็นปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์ใช้เวลาปลูกเพียง หกสิบ วัน ก็เก็บผลผลิตได้ ในช่วงแล้งนี้ก็จะประสบปัญหาเรื่องแมลงเพลี้ยไฟ เพลี้ยอ่อน ที่เข้ามาดูดน้ำเลี้ยงทำให้ผลไม่โตบ้างเหมือนกัน อีกทั้งปัญหาแล้งที่ยาวนานไปหน่อย แต่ก็ยังพอใจราคาพออยู่ได้แต่ไม่ดีเท่าปีก่อนที่กิโลกรัมละ
เห็นไหมน้ำเสียงมันจะไม่เหมือนกัน
สิบห้าบาท
อันนี้มันจะเกรียม
แต่ปีนี้เหลือเพียงสิบบาท
คือเนี่ยพี่เลี้ยงมัน มือลิงมัน
อยากให้ภาครัฐช่วยหาพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อ เพราะแตงโมหลายพื้นที่ออกพร้อมๆกัน หลายคนหวังจะขายในช่วงเดือนถือศีลอด
คือนี่มันเป็นมันที่นี่มันเป็นดินทราย เป็นดินทรายมันมีก็เรียกว่าคือน้ำมันไม่ขัง มันเป็นที่ว่าดินสะดวกน้ำมันเกินโปร่ง ดินมันไม่น้ำมันไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บน้ำไว้เยอะเยอะ
เห็นไหมน้ำเสียงมันจะไม่เหมือนกัน
มันไม่อุ้มน้ำไว้ ตามไม่แตงโมมันก็
อันนี้มันจะเกรียม
คือแตงโมมันเป็นพืชที่ต้องการน้ำมาก ไม่ใช่น้ำมากนะก็เรียกว่าคือต้องการน้ำน้อยแต่ต้องมีน้ำเรื่อยๆไม่ใช่ว่าคือมามากทีเดียวถ้ามามากทีเดียวคือมันจะ มันจะเหี่ยวเฉา
อืมค่ะ
แต่มันขาดน้ำได้สักวันสองวันเนี้ยคือใบมันจะเหี่ยวแต่พอมีน้ำขึ้นมามันก็สด
ความพิเศษของแตงโมที่แหลมสนเนี่ยค่ะมันแตกต่างจากแตงโม
ผมว่าแตงโมแหลมสนความแตกต่างของมันน่าจะเกิดจากที่นี่มันจะมีริมทะเล
ยังไง
พอริมทะเลมันจะมีความเค็มความเป็นกรดเป็นด่างของดินมันจะสมบูรณ์เหมาะกับแตงโมมากกว่า เพราะมันมีเปลือกหอยเป็นแคลเซียมอะไรพวกนี้ เปลือกหอยที่มันมันทับถมมา
นางสาวมนัสนันท์นุ่นแก้ว เกษตรอำเภอละงู พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอละงู ลงพื้นที่ตรวจสอบสวนแตงโมของเกษตรกร ตลาด และการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จัก หลังพบว่าปีนี้เกษตรกรประสบปัญหาทางการตลาด ที่มีการปลูกแตงโมพร้อมๆกันในหลายพื้นที่ ทำให้พ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อลดลง ในการรับซื้อผลผลิตของเกษตรกร โดยได้ประสานกับกลุ่มเครือข่ายต่างๆ ให้เข้ามารับซื้อผลผลิตเพิ่มขึ้น หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เกษตรอำเภอละงู หรือติดต่อเกษตรกรโดยตรง สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง หก สอง เจ็ด สาม หก ห้า สาม พร้อมกันนี้ทางเกษตรอำเภอละงูจะช่วยส่งเสริม และผลักดันให้เกษตรกรได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ด้วย
ขอภาพนิ่งนะคะหนึ่งสองสาม
แต่ว่าปีนี้เนี่ยประสบปัญหาในส่วนของเรื่องการตลาดนะคะเพราะว่ามีพื้นที่ที่ปลูกแตงโมในต่างอำเภอต่างจังหวัดเนี่ยปลูกพร้อมๆกันค่อนข้างเยอะนะคะทำให้แม่ค้าเข้ามาในพื้นที่เพื่อรับซื้อผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยลดลงนะทางเราก็ได้ประสานไปกับทางอบต.นะคะแล้วก็ทางกลุ่มเครือข่ายแตงโมต่างๆค่ะเพื่อที่จะให้เขาช่วยเข้ามารับผลผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีการปลูกแตงไทยและพริกสดอีกหนึ่งแหล่งรายใหญ่ของจังหวัดสตูลด้วย ส่องใต้นิวส์รายงาน
แตงโมแหลมสนสดๆจ้า